อ่ะสวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมที่ช่องตั้ม ดั้มซิ่งนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ใกล้จะถึงวัดแล้วนะพี่น้อง ก็เหลืออีกไม่ไกลนะครับ
เก็บหาเลยครับ อันนี้คนเหยียบนะครับ
ผมมาจากโพธิ์สวรรค์ครับ ครับที่โพธิ์สวรรค์ที่กับเล่าเลยครับผมมาอยู่
บ้านไหนครับ
อยู่โพธิ์สวรรค์เลยครับเพราะวิทย์เก่งเลยครับ
เก็บน้ำไปครับ
หลวงตาเจอคนบ้านเดียวกัน
ครับ
เอาจริงนะครับเมื่อวานหลวงตาเจอคนบ้านเดียวกันยิ้มเลย ฉันไม่ได้มาคนเดียวเปลี่ยวเปล่าในถนนเส้นนี้
นี่นะครับก็ ใกล้ที่หลวงตาท่านจะจำพระวัดแล้วนะครับเนี่ย บ้านโฮมสเตย์บ้านหนองหลงนะครับพี่น้อง <coughs> นะ สาธุครับสาธุครับ
น้ำไว้เป็นน้ำน้ำมนต์ น้ำมนต์
คน ต้องการกำลังใจจาก เมื่อวานก็เห็นรอยยิ้มหลวงตา วันนี้ก็เห็นรอยยิ้มหลวงตา
สาธุครับ
แกไว้เป็นน้ำมงคลคนละขวดแกเอาเลยคนละขวดน้ำน่ะเก็บผ้าเลยครับ แกเอาคนละขวดนะครับน้ำเป็นน้ำมงคลแกเอาคนละขวดเลย เก็บผ้าเลยครับ
เราก็ สายว่าเล่าก็คือหุงข้าวนะครับ
เหล้าเขา
ข้าวเนี่ย เราภาษาเล่าบาท สันนิษฐานได้ว่าสมัยแต่ก่อนเขาจะคิดจะทำเสาเล้าขายนะครับคงจะเยอะเนาะ คนโบราณเลยตั้งชื่อเสาเล้า
สาธุสาธุสาธุ
ตำบลโพนสวรรค์อำเภอโพนสวรรค์
เก็บผ้าเลยนะครับหลวงตาเหยียบแล้วแบ่งน้ำเป็นน้ำมงคลนะครับขวดหนึ่งหรือเอาแพ็คหนึ่งก็ได้นะครับที่เหลือจะเอาขึ้นรถหลวงตานะครับเก็บผ้าเลยนะครับ
จังหวัด นครพนม
เก็บผ้าเลยครับ แบ่งเอาคนละขวดเก็บน้ำมงคล
ครับสาธุครับ
เก่งจริง เก็บผ้าเลยครับเก็บผ้า
สาธุครับสาธุครับ
เก็บผ้าเร็วๆแต่ละครับ
เรือไม้เล็ก
ผู้ใดบ่มีน้ำมงคลน้ำมนต์การน้ำมนต์ข้างหลังเด้อ เก็บผ้าเลยครับแบ่งไว้เป็นน้ำมงคลแกเอาเลยคนละขวด เอาไว้คนละขวดเป็นน้ำมงคลนะครับเก็บผ้าเลยครับเสร็จนะครับ
น้ำมะพร้าวครับหลวงตาน้ำมะพร้าว
อืม
แบ่งไว้เป็นน้ำมงคลขวดนึงเก็บผ้าเลยครับ
อันนี้นะครับ มุกดาหารนะครับตรงไปนะครับพี่น้อง
ไว้ขวดนึงเก็บผ้าเลยนะครับ
วัดที่ ท่านไม่จุดเทียนมีเทียนท่านไม่จุด ลูกศิษย์คนคนเมืองโบราณ ว่าทำไมถึงไม่จุดท่านบอกว่าถ้าจุดเทียน แมลงก็จะมารบกวน ทำไมเขาเดิน จำเส้นทาง เรื่องท่านอยู่ เทียน นี่ก็มีจากวัด
แล้วแต่คนถวายนะครับพามันมาหามัน
ที่พระ บริษัทของมาหวานนะครับที่
สาธุครับ
สาธุอนุโมทนาวางไว้เลยครับวางไว้เลยครับ
<laughs> ไข่ดิบนะครับพี่น้อง
เก็บเก็บ
อ่าสาธุครับสาธุครับอ่า
แบ่งน้ำไว้เป็นน้ำมงคลคนละขวดนะครับ
พี่น้องของเราอ่าถวาย
ถวายไข่กับบำรุงไข่ละ
ไข่ดิบนะครับ อ่าเดี๋ยวจะไปสุก
เก็บผ้าเลยนะครับ
เดี๋ยวจะไปสุกกับทีมงานนะครับพี่น้อง
เก็บแล้วก็แบ่งน้ำคนละขวดเป็นน้ำมงคลนะครับแกเอาคนละขวด
ตอนนี้ยังดิบครับ ถ้ามันไม่แตกก่อนนะพี่น้องถ้าไข่ไม่แตกก่อน อ่า
อย่าก้ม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 
สาธุครับสาธุครับ
มือตรงนะครับ แบ่งน้ำคนละขวดเป็นน้ำมงคลนะครับเอาเอาคนละขวด แล้วนะครับเก็บผ้าเลยครับ
มือแตะของไว้ครับมือแตะของไว้
แล้วเราเก็บเก็บ
สาธุครับสาธุครับ
มือแตะของไว้เลยครับแตะไว้นะครับ
แบ่งน้ำคนละขวดได้
ยายจับไว้ครับยายจับไว้
น้ำ เก็บผ้าเลยครับแล้ว
ครับ
เสร็จแล้วนะครับเก็บแล้วนะครับหลวงตาเหยียบแล้วนะครับ ตุ้มเอานะครับอย่าสะบัด จับไว้ครับเก็บฟังจับไว้นะครับเก็บไว้คนละขวดน้ำมงคล
สาธุครับสาธุครับ
อย่าปล่อยนะปล่อยตกแตกเลยนะ
เก็บขาแล้วครับแล้วแล้วครับเก็บเลยคนเหยียบต่อพอหลวงตาเหยียบแล้ว เดี๋ยวเอาคนละขวดนะแกน้ำไว้คนละขวดเลยครับเลยผ้าเก็บเลย
อย่าลืมตักบาตรนะครับพรุ่งนี้ต้องเริ่มตักบาตรด้วยกันนะครับช่วงเช้าตีสี่
เก็บผ้าเลยนะครับอย่าไว้คนละขวดนะครับน้ำเป็นน้ำคนอย่าเอาคนละขวดนะครับเสร็จแล้วครับวางเลย เก็บขาขึ้นครับยกขึ้น เอาคนละขวดเป็นน้ำคน วางไว้เลยครับวางไว้เลยวางไว้เลยวางไว้เลยครับวางไว้เลย เก็บผ้าเก็บเอาน้ำคนละขวดเป็นน้ำมงคล เอาน้ำไปคนละขวดด้วยครับเป็นน้ำมงคลเก็บผ้าด้วยครับ เอาน้ำคนละขวดแก้วเลยครับ เก็บเอาน้ำเป็นน้ำมงคลเลยแก้วเลยครับ แก้วขวดนึงเป็นน้ำมงคล เก็บผ้าเลยครับเอาน้ำไว้ขวดหนึ่งเด้อ เดี๋ยวน้ำไว้ขวดหนึ่งเป็นน้ำมงคลเก็บผ้าเลยครับ
อ่ะสาธุนะครับสาธุครับสาธุครับ
เอาไว้เป็นน้ำมงคลขวดหนึ่งแกเอาเลยเก็บผ้าเลย
อ่ะตรงนี้พี่น้องเยอะมากนะครับ
แกเอาคนละขวดเด้อเป็นน้ำมงคลเดี๋ยววางไว้
ที่มารอถวายน้ำกับหลวงตานะครับอ่ะ
เก็บผ้าเลยครับแล้ว
อ่ะสาธุครับ
เอาไว้เป็นน้ำมงคลนะครับเด้อวางไว้เอาขวดหนึ่ง
อ่ะสาธุครับ
แกเอาขวดหนึ่งได้เป็นน้ำมงคลที่เหลือวางไว้ เก็บผ้าเลยครับ ปัจจัยเอาไว้เลย ปัจจัยเอาไว้
ที่การจาริกธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นจังหวัดนะครับไม่ประสงค์ที่จะรับปัจจัยใดๆทั้งสิ้นนะครับ
สาธุครับสาธุครับ
ปัจจัยใดทั้งสิ้นนะครับไม่รับ
แกะน้ำไว้เป็นน้ำ
แต่น้ำดื่มพอฉันพอกระทังชีวิตเดินต่อได้นะครับ
อ่ะสาธุครับสาธุครับ
เก็บผ้านะครับเสร็จแล้ว
สาธุครับ
ส่วนตัวผมเองนะครับที่มายืนไลฟ์สดพูดความก็คือได้ดูทางสื่อโซเชียลนะครับที่พี่น้องแต่ละจังหวัดได้ลงไว้ผมก็เกิดแรงศรัทธา
อ่ะสาธุครับ
ตัดสินใจไม่กี่วันนะครับก็เดินทางมา เดินตาม
สาธุครับสาธุครับ
ไลฟ์ให้พี่น้องเราได้ดูนะครับ เมื่อท่านมาแล้วก็ช่วยกด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องน้อยด้วยนะครับครับ โอ้ กำลังใจนะครับ
ครับสาธุครับ
จับไว้นะครับ
ครับแกะไว้ขวดหนึ่งเด้อไว้เป็นน้ำมงคลแกะเอาขวดหนึ่งเก็บผ้าเลยครับเสร็จแล้วครับ
นศรีธรรมราช
เอาไว้ ขวดหนึ่งเป็นน้ำมงคลนะครับสองขวดก็ได้ครับเก็บผ้าเลย
สาธุครับสาธุครับ <coughs>
ขอบคุณอย่างสูง
สาธุครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามนะครับ
ผู้ใดบ่ท่านใดน้ำมงคลนะครับเงินเงินนองข้างยกข้างหลังขอน้ำเด้อคนละขวดเด้อน้ำมงคล
เพื่อรับชมคลิปใหม่ทางช่อง YouTube ตั้ม ดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ต้นน้ำข้างหลัง
มันหวางสาธุสาธุ